น้องครับพบกับท่านประธานไร่จิตภักดีผู้หลงผิด คิดว่าตัวเองหล่อ คิดว่าตัวเองว่าเฒ่าเข้าใจผิดตัวเองมาตลอดครับพี่น้องครับ วันคืนพันผ่านสังขารก็ร่วงโรยพี่น้องครับดวงตาก็ฝ้าฟาง ฟันก็คอน <laughs> ฟันก็โยกยำยังก็พออยากได้ครับเพราะมันเฒ่าแล้วไปเลี้ยงควายคือเก่า ยายแดงแจ้งข้อเขานะครับ
ข่อยเฮ็ดไว้แล้วแนวกินแต่ว่าไปแต่งเอาโลด
จ้า
ผีบ้าหลงที่หลงทางมาแต่ทางใดพี่น้อง เบิ่งดูฝุ่นน่ะ ผัดลากอิหยังมาแต่ไส บ้าเด้นี่เนาะ
เด็กเลี้ยงควายให้โซ่เนาะ มันก็ต้องมีคลาดในจังหน่อยล่ะธรรมทานก็เลยเห็นมันขาดคลาดคลาดในจังหน่อย มาพี่น้องครับ ได้น้ำกินจังเนาะเมื่อนี่ คุณอ่ะห่อเขาธรรมทานก็ได้แบบลากเลยครับเนี่ยเอามาพิสูจน์ครับพี่น้องครับ มีอย่างแน่อยู่ในอัน กระเป๋าลากนี่
แน่พี่น้องคุ้ยก็ได้ คุ้ยก็จนตื่นคนเนาะ
อืม นี่พี่น้องมาเบิ่งครับบาท นี่ซอยจูครับพี่น้องครับ มันมีคลาดเนี่ยตัวเนาะ
พี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ด
ปาโตคนนะพี่น้องครับ
คักเถอะเด้
อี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  คอยเปียวมาจะปูนกลุ่มทั้งปุ่น
น่ะ
ปาดสีงามขนาดพี่น้องครับปุ่นนะ ถูถูแดงจึงคืนเลยครับพี่น้องมือนี้
จังสี่ก็มีติพี่น้อง แจ่วบ่นะ
เจลครับพี่น้องครับ พี่เจลพี่น้องครับคุณคุณ
คุณกล้วยเพื่อนสิมากินน้ำพี่น้อง
นี่นี่ พี่น้องครับ
อุ้ย แซ่บหลาย
บาดพี่น้องมามามาบาดนี่นะ
กินข้าวเลี้ยงกล้วยเพิ่นว่าพี่น้องแม่กล้วยก็ได้ส้นคันแท้ต่ำต่ำอยู่
จ้าจ้า จ้า ฝีมือทะเฮียนใดเนี่ยคือเฮ็ดเป็นตาแซ่บแท้นี่บาด ทะเฮียนเจ้าของคือเฮ็ดบดเป็นตาแซ่บป่านนี้แก้วนี่ มาพี่น้องครับโอ้
แซ่บบ่
อืม
แซ่บคือข่อยเฮ็ดบ่
ใช่ครับ มาพี่น้องครับเบาโน่หัวมอนซื้อดอกพี่น้อง ยายแดงล่ะเราเป็นผู้เฮ็ด
<laughs>
เออ
ยายแดงบ่เฮ็ดมันสิได้กินพี่น้อง
จ้าจ้าจ้าอืม
คนแบบนี้ <laughs> สิมีผู้เฮ็ดให้กิน ขมบ่ มาเด้อจ้ากินนำท่านประธานเด้อ
พี่น้องครับคือยังสิเปลี่ยนฤดูนี่ละ มันจะเป็นจากหน้าหนาวเป็นหน้าแล้งเนาะบัดนี้เนาะ
บาดนี้ก็สิฝนห้วยดอกจานตัวบาดนี้
แม่นตัว
แม่นแล้วดอกจานมันบานแล้วเนาะ
เป็นขมุกขมัวเป็นอะไรพวกมึง
เป็นบ่สดบ่ซื่น สิแดดก็บ่แดดแม่นบ่
แม่น
สิครึ้มก็บ่ครึ้มนะเป็นเพราะกระเทินแต่ว่ากะนี่ล่ะเขาเอิ้นบรรยากาศดี
อืม เป็นหดหูเป็น
<laughs>
คือยังรักแรกพบคือยังผู้สาวหาโกกจังซี่แหม
เราหดหูซะพี่น้องเราเป็นบ้า ท่านประธาน เราอยากหดหูหลายเราหดหูโหลดผู้เดียวแล้ว
โอ้ยแซ่บเลยครับมื้อนี้ พี่น้อง ตับกับหวานหวานครับพี่น้องครับ
มันสดเนื้อมันสด
อืม อืม อืม
ลมพัดเอื่อยเอื่อย เย็นสบาย
เอาพี่น้องครับ วิถีชีวิตอันแสนสุขอีกแล้วท่านประธานครับพี่น้องครับไร้ความทุกข์ใดๆมาแผ่วพาน มีความสุขในทุกๆวันครับพี่น้องครับ
อยู่ตามประสานี่ล่ะพี่น้องแต่ละมือละเว้น
จ้า ขออำลาพาจาก ท่านประธานกับยายแดงขออำลาพาจากพี่น้องนะครับเด้อ
จ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
เจอกันคลิปต่อไป จ้า
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ